เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้อยู่กันในไลน์เกมเศรษฐีอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมมาดู ID นะครับเป็น ID ที่ผมจะขายนั่นเองนะครับซึ่ง ID นี้ครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็น ID ของสายแข่งเลยนะครับมีของครบมีจี้การ์ดครบพร้อมเล่นแน่นอนนะครับใครซื้อไปเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณพร้อมแข่งพร้อมหาเพชรพร้อมเล่นแน่นอนนะครับย้ำได้เลยว่าพร้อมเล่นนะครับพร้อมแข่งด้วยนะครับ แล้วก็พร้อมทำอีเวนต์ต่อไปด้วยเพราะว่ามีเพชรอยู่ที่ 10,000นะครับตอนนี้มีเพชรให้สำรองไว้ทำเว้นหน้าด้วยนะครับ ID นี้นะครับขายอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่ามีของอะไรบ้างนะครับมีการ์ดมีจี้อะไรบ้างนะครับมีทองอยู่ที่340 ล้านนะครับแล้วก็มีลูกอมดาวอยู่ที่ 76,000นะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวมาลองดูที่การ์ดกันบ้างนะครับมีการ์ดตัวละครอะไรบ้างนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการ์ดนี่ครบแน่นอนนะครับมีทุกตัวนะครับอาจจะขาดแค่บางตัวนะครับแต่ว่าหลักๆที่เล่นกันเนี่ยก็มีครบทุกตัวเลยนะครับมีสวิตมิเมียนนะครับซาโฮนะครับลากอนตำนานนะครับมีอีโวไอรินนะครับอีโวจีนี่นะครับเอลโลนี่นะครับอีโวอัตลันนะครับอีโวอาชาอีโวยุนลังตำนานยุนลังนะครับแล้วก็มีทูตสวรรค์กุยงด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะดาร์คเคที่ก็มีนะครับID นี้บอกได้เลยว่าของครบนะครับนี่ครับพี่แว่นนะจอมป่วนตัวนี้ก็มีเหมือนกันครับดาร์คซิดนะครับแล้วก็มีโกลเด้นไมอาร์ด้วยนะครับบิสกิตดาร์ครูเบลสีการดีดาร์คฮันเชรยองนะครับมีเหมือนกันหนูเอื้อยนะครับ ไว้นาเดียเซียวลี่นะครับไว้อาชานะครับมีหมดนะครับ แล้วก็ล่างๆนี่ก็จะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่แล้วนะครับพวกนี้นะแต่ก็มีครบแหละมีชาละวันนะครับไว้เฟนะซีโร่ บีฮยองลังก็มีนะครับไว้มูฮุนเดียวซินนะครับนิโคมีหมดเลยครบหมดเลยนะเนี่ยครับ ID นี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเล่นมานานแล้วก็เก็บสะสมการ์ดตัวละครกับจี้ข้างล่างเนี่ยมานานมากๆนะครับใครที่สนใจก็ มาติดต่อมาใต้ล่างคลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ของผมไว้ให้นะครับใครที่สนใจ ID นี้ขายอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับแล้วก็อาจจะลดได้หน่อยนะครับลองมาคุยดูก่อนแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ID นี้บอกได้เลยว่าของครบนะผมคง ได้แค่เลื่อนดูเฉยๆนะถ้าให้บอกทุกตัวคงไม่ไหวครับ ตัวครบจริงๆนะครับทั้ง การ์ดตัวละครแล้วก็จี้ข้างล่างเนี่ยพร้อมเล่นมากนะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับนี่ครับมีทั้งการ์ดเก่าๆการ์ดใหม่ๆมีหมดเลยนะครับเล่นมานานมากนะครับ นี่ครับการ์ดเก่าๆนะนี่ ดูนะครับ เล่นมาตั้งแต่ปีไหนแล้วนะครับเนี่ย ของครบนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของจี้ข้างล่างกันบ้างครับจี้ข้างล่างนะครับหลักๆก็จะมีจี้ที่เล่นกันเลยนะครับก็จะมีรองเท้าโลดอบชูริเคนอัญเชิญนะครับมีดปาดาวกระจายนะครับโดนก๊อปปี้ระเบิดนะครับหมวกไทเทเนียมนะครับอันนี้มีจี้ใหม่ด้วยนะมอนเตอร์หมัดนะครับแล้วก็รองเท้าโลดอบนะครับไม่ใช่สีแพ็คพิทักษ์ดอบนะแล้วก็ บอร์ดกับดักทาสีก็มีนะครับบอร์ดจับกักขังก็มีนะครับ แล้วก็บอลโล่ในตำนานสีทองนะครับอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้จี้คือครบนะครับแล้วก็ออปชันเนี่ยบอกได้เลยว่าครบมากนะครับมีทั้ง ออฟ เบิ้ลออฟตัดการ์ดอะไรเนี่ยมีหมดเลยนะครับ แล้วก็มีจี้ซ้ำกันหลายอันด้วยนะครับ มีเป็นคู่มีซ้ำกัน3อันอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ทำออฟนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะครับ เนี่ย มีครบเลยนะครับ ของเนี่ยครบแน่นอนแปลนยานมี3อันนะโหพระเจ้า <laughs> ใช้ยังไงไหวเนี่ยมี3อันนะครับรีออฟได้หมดเลยนะ อันนี้ออฟเบิลอันนี้ออฟออกเกาะนะครับหมีโจรมี2ตัว3ตัวนะครับเลดมอนเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับรองเท้าป้องกันนะครับ นี่ครับแปลนกระโดดมี4อันนะครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็มี นี่ด้วยนะครับ อุปกรณ์เขียนแบบท้องฟ้านะ อันนี้หายากมากนะครับ ตัวนี้นะครับ เข็มเจาะฟองนะครับ มุดหลุมแถวนะครับหมวกเทพเจ้าลานะครับมีเหมือนกัน แล้วก็มุดหลุมกับเมืองนะครับ มี2อันนะครับถุงมือไททันมี3อันนะโห ถุงมือไททันมี3อันนะครับ นี่ครับประมาณนี้หมวกสงกรานต์มี2ใบนะครับ ประมาณนี้เลยนะออปชั่นก็พร้อมเล่นแน่นอนนะครับ มีออฟครบทุกออฟนะครับ บอกเลยออฟครบหมดนะครับ มีออฟเบิลออฟออกกออฟตัดการ์ดมีครบหมดเลยนะครับ ในจี้เดียวเนี่ยมีซ้ำกันหลายอันมากนะครับ เพื่อไว้ทำออฟนั่นเองนะ ก็ใครสนใจ ID นี้ก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้ง ID Line ไว้ให้นะครับ ใต้ล่างคลิปนะครับประมาณนี้มุดสลับหลุมก็มีนะครับ มีหมดอันนี้นะครับ หมวกมี2ใบนะ หมวกป้องกันนะครับ หมวกไทเทเนียมอีกใบหนึ่งเป็น3ใบนะครับ บอกได้เลยว่าใช้ไงก็ไม่หมดนะครับ <laughs> เนี่ยหมวกระเบิดก็มีนะครับค้อน teleport นะครับ อันนี้หายากเลยถุงมือไททันอีกอันนึง อันนี้เป็นซูเปอร์ถุงมือไททันนะครับ เป็นออฟไกด์นะครับ อันนี้ นะครับ paintboard นะครับโดนมีทาง victory นะครับ มีหลายอันเลย โดนมีทางนี่รู้สึกจะมี 2-3 อันนะครับเนี่ยอีกอันนึงนะครับ มี2อันนะ หมวกไทเทเนียมนะครับ ครบ สีทองก็มีนะครับ หมวกไทเทเนียมสีทองก็มีนะครับไพ่ทาโร่ดาร์กแมร์ก็มีหนูดขังก็มีนะครับ มีครบหมดเลยกับดาบ spy นะครับ ก็นั่นแหละนะ ของครบจริงๆนะครับ ผมเลื่อนดูไม่หมดนะ จริงๆ ของเยอะมากนะครับ แทบจะไม่ขาดเลยนะครับ ของเนี่ยมีครบนะครับ ของหลักๆที่เล่นกันเนี่ยที่ใช้ลงลีกใช้แข่งใช้เล่นกันปกติเนี่ยมีครบแน่นอนนะครับ ตัวละครก็ครบเหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจก็ ลองทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ให้แล้วกันนะครับ ID นี้ขายไม่แพงนะ แค่10,000เดียวได้ของไปเล่นครบเลยนะครับ พร้อมแข่งด้วยนะครับ แล้วก็มี อะไรนะ เดี๋ยวผม ดูให้อัญมณีลืมนะครับ <laughs> ลืมอัญมณีนะครับ อัญมณีก็ รู้สึกเหมือนจะ เยอะเหมือนกันนะครับ อัญมณีเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับแป๊บนึง จอค้างนะครับ มาแล้วนะครับ นี่ครับ มีอัญมณีคุมเต๋าสามเหลี่ยมให้นะครับ6เม็ดด้วยกันนะครับแล้วก็ มี อัญมณีพิเศษนะครับ เยอะเลยนะ <laughs> ใช้ไม่หมดแน่นอนนะครับเนี่ยครับมีโซฟีด้วยนะครับของโซฟีนี่จะใส่ให้พวกที่มี skill warp อย่างเช่นมิเมียนอย่างเงี้ยก็ใส่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ของโซฟีเนี่ยใส่ได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อัญมณีแปลนวิ่งนะครับ มีให้ 6 อัน 6 เม็ดนะครับ ก็ประมาณนี้อัญมณีเนี่ย ครบเหมือนกันนะครับ ใครที่กำลังหา ID ที่พร้อมเล่นอยู่นะครับ พร้อมแข่งพร้อมหาเพชรเนี่ยแนะนำเป็น ID นี้เลยนะครับ ตัวละครครบจี้ครบแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าใช้ยังไงก็ไม่หมดนะครับ พวกตัวละครเนี่ยนะครับ คุณยังมีเพชรไปต่อยอดได้อีกในอีเวนต์หน้าด้วยนะครับ อีก 12,000 เพชรนะครับ ก็นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ID นี้คือของครบเป็นจริงผมเลื่อนให้ดูไม่หมดจริงนะครับ ก็นั่นแหละนะใครที่กำลังมองหา ID ที่จะเอาไว้เล่น หรือว่าเอาไว้แข่ง หรือว่าเอาไว้แบบว่าลงลีกหาเพชรเนี่ย ID นี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ มีตัวละครครบเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ยังมีจี้พร้อมเล่นอีกด้วยนะครับเนี่ยตรงสายหมดเลยนะครับเนี่ยออฟเบิลตัดการ์ดป้องกันออกเกาะนะครับ ครบเซตนะครับผมแถมจี้ก็ยังเป็นจี้ข้างล่างที่ตรงสายกับตัวละครนั้นๆอีกด้วยนะครับ ยังไงก็ถ้าสนใจสามารถติดต่อผมมาได้นะครับโดยผมจะทิ้ง ID Line ไว้ให้ใต้ล่างคลิปแล้วกัน ใครได้ไปในคุ้มแน่นอน ผมยังอยากได้เลย ถ้าผมไม่มี ID เนี่ยผมซื้อไปแล้วนะครับ แต่ผมมี ID เล่นแล้วนะ ผมก็เลยไม่ได้ซื้อ ID นี้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงแค่มารีวิว ID นี้ที่จะขายนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ผมลดได้นะ ลดได้แต่อาจจะไม่ได้ลดถึง 5,000 นะครับ จาก 10,000 ถึงเหลือ 5,000 ถึงก็ไม่ไหวนะ ก็อาจจะลดได้หน่อยนึงนะครับ เรามาคุยดูก่อนก็ได้นะสำหรับใครที่สนใจนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บนะทุกคนนะครับ ไปละ